มาดูก่อนตรงไหนบ้านตรงไหนเบสเมนต์ บ้านเล็ก เฮ้ยตก เนี่ยตัวจกใจเลย เฮ้ยไอ้ยอยไอ้ยอยไอ้สัตว์มึงโดนไอ้ยอยนะ อ๋อแล้วกูก็ไม่เห็น quest กูเลย
ขอโทษครับ โทษครับ
เฮ้ยยอยมายอยมา อ๋อไอ้เหี้ยนั่นตาย
ได้ก่อน
โอ้ยเหี้ยไม่พับเลยโอ้ยยังโหดไอ้สัตว์ วิ่งปุ๊บพับปั๊บ ผมลองช่วยมันดีกว่า
ไป ยัง
ผมต้องเล่นเองแล้วสวย
ไม่เดี๋ยวว่าทำต่อ
สวยบ้านฟ้าเสร็จแล้วสวยเลยขอเลยเพื่อน จังหวะนี้ขอเลย ไม่มีกั้นเหรอ เอา ไอ้ที่ไม่เจ็บตอนไหนวะอ๋อเจ็บตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หวานเจี๊ยบ
นายเงียบๆก่อน นายเราขอโทษนะเรามองไม่เห็นนาย ค่าหมอเท่าไหร่นายเรา
เฮ้ย
เอาให้
อีเหี้ยมึงอยู่ข้างล่างเหมือนกันเหรอ
เราขอโทษนะนายเรามองไม่เห็น
เบดเมนต์
ครับผมครับผม กายพูดอะไร
ผมต้องไปหา quest ใหม่ใช่ไหมเนี่ย ผมโดดไปแล้วอ่ะ
เนี่ยกูไม่เห็นพอดีเลยเฮีย รออะไรไอ้เฮียรถมอไซค์กับรถกูอะ
เฮ้ย
แล้วรถกูแม่งหนาด้วยไอ้เฮีย
เอา
หนาดิไอ้เฮียดับดิตายเลยไอ้สัส
กูฉีกให้แล้วกันเพื่อนให้เพื่อนมาช่วยนะ
เปิดใหญ่กูกำลังพุ่งไอ้เหี้ยรถแรงจัดพุ่งมาแบบ
มันใส่เลยกูกะแล้วว่ามันใส่เลย
มากูจ่ายค่ารักษาหมอให้มัน
มันใส่เลยมันง้างเลย ออกมาจากบ้านฟ้าเลยพวกมึงอ่ะ เอา
พูดอะไรครับ
มึงไปทำอะไรกันขอบแมปวันหน้า
ไอ้กูโดนชนอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ให้เป็นหน้าที่ของกู พวกมึงแอบให้เป็นหน้าที่ของกู
ดูว่ะ
พวกมึงแอบให้เป็นหน้าที่ของกู เอาว่าไอ้เหี้ยนี่ยัดนะไอ้เหี้ยนี่ อันแน่ บ้านฟ้ามันเสร็จแล้วเพื่อนพวกมึงจะอยู่อะไรกันตรงนั้นอีกเดี๋ยวแกล้งโดดไปทีเดี๋ยวแกล้งโดดไปที แกล้งโดดไปทีแกล้งโดดไปที มันไปหาเพื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยไป ปั่นก่อนแล้วกัน อันนั้นกำลังจะตาย หมายบ้านฟ้ากูเรียบร้อย พับ พับ เอาแล้วมึงไม่พับด้วย มึงคิดว่ามึงเป็น SoHo หรอมึงคิดว่าเป็น SoHo หรอกูบอกแล้วมึงคิดว่ามึงเป็น SoHo ไอ้คนจีน มึงคิดว่ามึงเป็น SoHo จะฟ้าก่อ หมายบ้านฟ้าไม่พับ
ตาม
มันเจอเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย มันไม่กล้าไล่ผมแล้วว่ะทุกคนตอนเนี้ย มันไล่แต่เพื่อนแล้วครับมันไล่แต่เพื่อนแล้วมันไม่กล้าไล่ผมแล้ว มันไม่กล้าไล่ผมแล้วทุกคนมันไล่แต่เพื่อนแล้ว ดูดิ มันไม่ไล่ผมแล้ว เอาอีนี่ปล่อยตายอะไร ร้อย โอ้ไอสัตว์เอ้ย มาไอสัตว์มึงวัดกับกูตรงบ้านฟ้านี่แหละ แม่งเอ้ยไม่รู้ว่ามันมาลายนี้ครับ ได้ชิบหาย เจ็บฟรีหนึ่งทีเลยกู มีไม้นี่ว่ะ รถเหลืองก็มีไม้ใช่ไหม อุ้มกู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 สวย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  โอ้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 ยมันแค้นมันแค้นหนักมันแค้นหนักเดี๋ยวรอให้เพื่อนแห้งก่อนให้เพื่อนแห้งไว้เรื่อยก่อนเราไม่ต้องรีบ โอ้ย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  กูนั่งท่าจริงก่อน ให้เพื่อนแห้งไปเรื่อยก่อนเราไม่ต้องรีบครับ เอาเลยดีกว่า เดี๋ยวมันตีแล้วเราไม่ได้กดตายยาก
Final round. Fight!
พี่เสียตายยากเลยวะเนี่ยผม รถเหลืองยังมีไม้หน้าต่างรถเหลืองเปิดป่ะไม่รู้ ไม่ต้องคานมา เอาล้มไป เดี๋ยว ไม่ทันแล้วครับทุกคน ไม่มีโฮปว่ะ ตายไปได้แล้วเพื่อน เดี๋ยวเรื่องไหนเรื่องจะหมดตัวล่ะ โอ้ไม้นี่ก็ใช้แล้ว ขวาบนแมทไรล่ะ แมทเทพ เฮ้ย พับ วิ่งเอาลายนี้เลยกัน พ่ออยู่ไหน คนชีด่า แล้วเพื่อนกูดูกูบ้างวะโอ้ไม่มีใครดูกูสักคนมึงก็ตายเถอะทีหลังดูกูรู้ว่าเพื่อน